มีการอบรมที่ไหนก็ไปได้ความรู้มาทำชาวบ้านมาเห็นลุงทำต้นไม้ต้นเดียวออกลูกสิบเจ็ดอย่างมันหาว่าลุงบ้าเราก็ใช้การเสียบยอดต้นเดียวมีหลายอย่างเลยอยากกินมะม่วงมันฟ้าลั่นเขียวเสวยเสียบคุณเสียบต้นเดียวเอาไปปลูกได้กินห้าอย่างห้าอย่างขายกิ่งละห้าร้อยนั่นโอ้ยพวกงงอะไรตอนนี้คนบ้ามีเงินชาวบ้านมาทีนี้มันไม่ว่ามาขอความรู้อยากทำบ้าง
อืม ค่ะ โอ้ อืม เดะอืมๆค่ะๆค่ะ อืม <chuckles>
มะนาวไม่ออกดอกออกลูกก็ผงชูรสพ่นน้ำท่วมขอนไม้หนึ่งช้อนชาน้ำห้าลิตรสามวันพ่นสามวันพ่นมันก็ออกดอกนี่ปลูกผักมันบนต้นกล้วยมีเอาหัวหอมยัดอีกแล้วเนี่ยเสียบแต่ต้นนี้ออกลูกเป็นแก้วมังกร
อ๋อ ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาที่สวนศรียาของคุณลุงไสวศรียา ปราดเกษตรที่จังหวัดนครนายกกันนะคะ ซึ่งกว่าคุณลุงจะมีวันนี้เนี่ยต้องผ่านอุปสรรค ความยากลำบากต่างๆ มากมายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของคุณลุงกันค่ะ
โอ้โหชีวิตของลุงก็ล้มลุกคลุกคลานมาน่าดูนะ
ค่ะ อืม จาก
ตอนแรก พอเรียนจบ จบม หก ปู่ย่าก็ส่งลุงนี่ไปเรียนแก้เครื่อง
อืม
ไปเรียนมาจบมาแล้วมาเปิดร้านซ่อมอยู่ที่บ้าน
อืม
นึกว่าจะรวย
อา
กับช่วยยิ่งกว่าเก่าเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วมันบอกว่าหน้าถึงเอานะค่าซ่อม
เออ ๆ ๆ คือ
ป่านป่าน
ไม่ไม่ยอมจ่ายเงิน
ป่านนี้ยังไม่ได้เลยพอดีที่ โรงเรียนน่ะ เขาเปิดรับนักการภารโรง
อืม
ลุงก็ไปสมัครกับเขาโอ้ยสอบได้ที่หนึ่งเลยอ่ะเขาเรียกลูกจ้างประจำทำอยู่สิบเอ็ดปีครึ่ง
อืม อืม
ลาบอกโอ้ทีนี้เจ้าคุณเลยส่งลูกเรียนสี่คนน่ะ
อา ค่ะ
ยิ่งเรียนสูงไม่ใช้เงินเยอะ
ค่ะ อืม
ก็มาทำนาอีก
อืม
ทำนาเข้าไปไม่รอดเพราะว่า ปู่ย่าตายายทำไงก็ทำเหมือนปู่ย่าตายายบอก
อืม
มันก็เอาตัวไม่รอดไปหนี้ธกสกู้ธกสมา
อืม อืม ๆ
มาทำ
ค่ะ
ใช้หนี้ธกสไม่หมด
อืม อืม
เพิ่มขึ้นเรื่อย
อืม ก็คือพอกไปเรื่อย ๆ เลยเนาะอืม
ย่าเหมือนดินพอกหางหมูอ่ะ
ค่ะ อืม
พอดีมีเจ้าหน้าที่เกษตรจากอำเภอเมืองนครนายกเนี่ย
อืม ค่ะ
แก แต่ก่อนเขามีเกษตรประจำตำบลผมมาหาลุง
ค่ะ
ชื่อคุณถาวรชูพูนยังอยู่นะเดี๋ยวนี้
อา
ไม่ชวนลุงทำสวน
ค่ะ
นานามาทำสวนกันดีกว่าเดี๋ยวว้ายลุงจะมาทำได้ไงลุงไม่มีความรู้ ก็บอกไม่เป็นไร
<chuckles>
เดี๋ยวจะพาไปอบรมเดี๋ยวมีความรู้จะเอามาให้
อืม
อ่าและลองเดี๋ยวจะมาฝึกทำเออ
ค่ะ
ก็มาชวน ลุงก็ทำ ไปเอากิ่งพันไม้ น้ำม่วงเนี่ยมาให้ร้อยกิ่ง
อืม
ก็มาถามน้าน้ามีที่สักงานไหมอย่างนั้น
ค่ะ
เฮ้ยอย่าว่าจะงานด้วย เอาไปไล่ก็ได้บอกแกไม่เอาเอาแค่งานเดียว
อา ค่ะ
ร้อยกิ่งปลูกในเนื้อที่หนึ่งงานร้อยตารางวามันก็งานหนึ่งใช่ไหม
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วมันห่างวาละต้น
อืม
สองเมตรต่อต้นสองเมตรต่อต้น
ค่ะ
เอามาให้ปุ๊บแกก็มาสอนวิธีขุดหลุมปลูกกว้างเม็ดยาวเม็ดลึกเม็ดอ่ะ
อืม
หน้าดินกองไว้ด้านหนึ่งดินก้นหลุมกองไว้ด้านหนึ่งขุดเสร็จแล้วปล่อยหลุมตากแดดด้วยเจ็ดวันให้แสงแดดมันส่องเข้าไปฆ่าเชื้อลงเชื้อราในดิน
อืม
ลุงก็ทำตามมันเนาะ ชาวบ้านมาเห็นลุงทำ
อืม
มันหาว่าลุงบ้า
อืม
ไปดูไอ้บ้าเกษตรมันจะจะปลูกต้นไม้หรือว่ามันจะจะดำนาบ้าง
อืม <chuckles> อ๋
แม่งหลุมติดกันเป็นพืชเลย
อ ค่ะ ๆ อืม
โอ้ยลุงก็ไม่ว่าเขานะ
อืม
ลุงก็ทำตามเจ้าเนี่ยพอครบเจ็ดวันปุ๊บก็บอกว่าหญ้าแห้งฟางแห้งของแห้งเอาลงไปครึ่งหลุมเลยแล้วเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกทับลงจีหนึ่งแล้วเอาหน้าดินเอาออกก่อนเอาลงก่อนให้เหลือดินก้นหลุมไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกผสมกันครึ่งต่อครึ่งเอาลงให้หมดแล้วมันจะนูนแบบแบบหลังเต่า
อืม
แล้วเอาต้นไม้ปลูกข้างบน
ค่ะ
แล้วปลูกมันต้องปลูกลึกเอาระดับดินอยู่ในถุงมาเป็นเกณฑ์ปลูกเสร็จรดน้ำโอ้โหทำตามหลักวิชาการเนี่ยนะต้นไม้โตเร็วนะ
อืม อืม
หายเหนื่อยเลย
อืม ค่ะ อืม
ต้นไม้มันออกเร็วโอ้โหเจ๋งออก
อืม
เดี๋ยวแตกยอดอ่อนเดี๋ยวแตกยอดอ่อนเนอะทีนี้แกก็มาฝึกให้ลุง
อืม
ทาบ
ค่ะ
ขยายกิ่งเพราะว่า
อืม
แกให้มาร้อยกิ่งอ่ะแกจะต้องเอาคืนไปสองร้อยแล้วเอาไปให้เกษตรกรคนอื่นทำต่อ
อืม ค่ะ อือฮึ
อืม
ๆ อืม
ตอนแรกก็เอาต้นตอมาให้ลุงสิบตอกัน
อืม
ตอมะม่วงแก้วโอ้ยลุงก็ยังไม่เคยทำอ่ะ
ค่ะ
กลัวมีดบาดมือบ้างอะไรบ้างเฉือนจนต้นตอหมดเลยอ่ะ
อา <chuckles> ค่ะ
โยนโยนทิ้งเอาใหม่
อ๋อ คือลองผิดลองถูก ก จนกว่าจะได้ใช่ไหมเออค่ะ
อืม ทำอยู่สิบกิ่งวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
โอ้
อืม
ลุงมันนั่งคิดนี่แค่เลี้ยงลูกโตหรือเนี่ย
<chuckles> ค่ะ อืม
พอทำเสร็จแล้วรอดูผลไม่ติดสักกิ่งนึง
อืม
<laughs> เพราะว่าเรายังไม่เคยนะเที่ยวนี้มันไม่ติดเที่ยวหน้าต้องติดทำอีก
ค่ะ อืม
เราต้นต่อมาให้อีกสิบต่อ
ค่ะ
เออทำทีนี้สิบกิ่งไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ
อา
เสร็จ
อ๋อชำนาญแล้วอา
ว่า เริ่มมีความชำนาญขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ติดว่าสองกิ่งโอ้โห
อา ค่ะ
ดีใจใหญ่เลย
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ใหญ่เลย
ๆอืม
อย่างนี้ทำทำกิ่งพันธุ์นะขาย
จ้ะ
แล้วหลักวิชาการเขาที่ปลูกกันมันทีอ่ะ
อืม
เขาจะทาบต้นเว้นต้นต้นไหนไม่ได้ทาบเขาเอาไว้ให้มันออกดอกออกลูก
อืม อ๋อ ต้นที่ทาบก็คือเอาไว้ขายกิ่งพันธุ์ใช่ไหม
ผลผลิตต่อไร่มัน นะ
อา อืม
ทำกิ่งพันธุ์ออกโอ้โหทำเยอะเลย
ๆค่ะ อืม
ชาวบ้านแห่กันมาดูลุงทีเนี้ย
อืม
เนี่ย
อืม
ทำกิ่งพันธุ์เยอะๆมันจะไปขายไหนวะ
เออ <chuckles> ยัง ยังมา ยังมาว่าได้อีกเนาะเออ
อ้าวมันยังมาว่าลุงอีก
อาๆ
เดี๋ยวลุงก็บอกลุงก็ไม่เถียงหรอก
ๆ ค่ะ ค่ะอืม
เพราะว่าเขายังไม่เห็นผลงานเรา
อา ๆ อืม
เนี่ยลุงก็บอกคุณถาวร
ค่ะ
บอกมีการอบรมสัมมนาที่ไหนมาบอกลุงด้วยลุงจะไปอบรมอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเออ
อ๋อ อืมค่ะ เออ ๆ ๆ
เวลาไปเราก็คุยกันนะบางทีเกษตรกรมาทั่วประเทศอ่ะ
อือ ๆ ๆ
มาคุยกันบอกโหใครอยากได้กิ่งพันธุ์มะม่วงพันธุ์ดีลุงทำเอง
อืม
ขายกิ่งละร้อยละร้อย
อืม
เออเสริมรากให้ด้วยปลูกปีเดียวออกลูกว่า
อืม อืม ๆ
โอ้โหทีนี้พวกมาซื้อกิ่งพันธุ์มัน
อ๋ออืม
ชาวบ้านมาทีนี้มันไม่ว่าเลยตอนนี้คนบ้ามีเงิน
ๆ เรียกเสี่ยแล้ว ต้องเรียกเสี่ยแล้วนะ เออค่ะๆค่ะ
เนาะมาขอความรู้อยากทำบ้างอะไรเนาะ
อืมค่ะๆ
ลุงก็ไม่หวงนักเรามีความรู้อะไรอย่าไปเก็บไว้คนเดียว
อืม
บอกคนต่อๆไปได้บุญได้กุศลโอ้โหจนหลังมานะทำคุณสองบองอ่ะมีการอบรมที่ไหนก็ไปได้ความรู้มาทำเอออย่างมะม่วงเขาซื้อไปต้นเดียวมันได้กินอย่างเดียวใช่ไหม
อืม อืม
เราก็ใช้การเสียบยอด
ค่ะ
ต้นเดียวมีหลายอย่างเลย
อืม
เออ
อืม
อยากกินมะม่วงมันเอายอดมะม่วงมันแม่เสียบอืมอยาก
อืม
หนองแซงฟ้าล้านเขียวเสวยเสียบ
คือเสียบกันได้ แล้วก็คือต้นเดียวมีหลายพันธุ์อืม
อยู่ในต้นเดียวกัน เนี่ยคุณเสียต้นเดียวเอาไปปลูกได้กินห้าอย่าง
ค่ะ โอ้โฮ
ห้าอย่างขายกิ่งละห้าร้อยนั่นน่ะ
อา ค่ะ
โอ้โหพวกงงอ่ะ
อืม ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าของ
ใช
ของ
่
เออค่ะอืม
อากา
ค่ะ
คนนี้พูดคนนั้นพูดต่อ
อาๆ ค่ะ
ไปเข้าหูนักข่าวที่เนี้ย
อืม ค่ะ
ตอนแรกวารสารมาโอ้โหคนนั้นก็มาคนนี้มาดูกันต้นไม้ต้นเดียวออกลูกสิบเจ็ดอย่าง
ค่ะ อืม
พวกมากันเนาะ
อืม
โอ้ยมาแต่เนี้ยลุงจะเลยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เลยแต่เนี้ย
อืม ค่ะ
โอ้โหพวกมากันทั่วทั้งทั้งประเทศเลย
ๆ อื ม ค่ะ
ต่างประเทศก็มาอีก
อืม อืม อืม
มาก็นั่นเดี๋ยวมากความเจ้าหน้าที่จะเอาความรู้มาให้
ค่ะ
ลุงเป็นคนทดลอง
อืม
ชอบทดลอง
ค่ะ ๆ
อืม
คือเริ่มจากการที่คุณลุงแบบว่า ศ ศึกษาหาความรู้ แล้วก็เอาความรู้มาทดลองด้วยตัวเอง
ใช่
คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าได้นำความรู้มาแบ่งปันให้กับเกษตรกร และทำให้เขาเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมี
อืม
การผลผลิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกไง้บ้างคะ
โอ ที่เขาเราก็ภูมิใจนะ
ค่ะ
ได้บุญได้กุศลบางคนก็ให้ศีลให้พร
อืม
ขอให้คิดได้วิธีใหม่ๆแปลกๆมาอีกว่าเนี่ยลุงเป็นแต่ก่อนเป็นหนี้ธกสมีกี่สัญญาลุงกู้หมดเลยอ่ะ
ค่ะ อืม
นี่ลุงเอาต้นแมงดามาปลูก
อืม ค่ะ
<laughs> อยากกินน้ำพริกแมงดาเอาใบไปย่างไฟตำเสร็จน้ำพริก มันจะหอมแมงดาเออไม่ต้องไปซื้อแมงดามาฆ่าเป็นบาปเป็นกรรม
กลิ่นเหมือนแมงดาเด๊ะเหรอ อ่า อืม ค่ะค่ะ
มันเป็นต้นไม้ยืนต้นนะ
อ่า
พอโตแล้วตัดเอากิ่งมันมาทำเป็นไม้ตีพริก
อืม
ขาย
ค่ะ
อันละร้อย
โอ
อยากกิน้น้ำพริกแมงดาสากเบื่อเนี่ยตำจะหอมมันแมงดา
ค่ะ
ขายอันละร้อย
อืม อืมอืม
ส่งธกสหมดแล้ว
อืมค่ะ
เดี๋ยวนี้ธกสไม่ได้มาทวงหนี้ลุงแล้วมาบอกให้ลุงเอาเงินไปฝาก
อืม <laughs> มา มาขอคุณลุงช่วยเอาไปฝากเป็น เป็นลูกค้าหน่อย
เดี๋ยวไปชมสวนคุณลุงกันนะคะ
ไปยังเดินไปด้วยคุยกันไปด้วย
อ่า มาค่ะ อ่า คุณลุงนำเลย นี่สวนศรียานะคะ อืม
เอานามสกุล
อ่านามสกุลศรียา
ตั้งชื่อสวน อืม เนี่ยปลูก
ค่ะ
มะม่วงไม่ออกดอก
อ่า
เอาผงชูรสผสมน้ำพ่น
อ่า
นะ
อืม
นี่ออกมาแล้วไม่ต้องไปใช้ยาฆ่ามาลงแมลงพ่น
ค่ะ
ใช้ตะข่ายห่อ
อืม
พวกม้วน
อันนี้พันธุ์อะไรคะคุณลุง
โชคอนันต์
อ่า โชคอนันต์มันรสชาติเป็นไงอะ
โอ้โหอร่อยเนื้อแข็งเป๊ะทำยำอร่อย
เหรอ อ๋อเปรี้ยวเหรอะคะ
นะ นะไม่เปรี้ยวสุกแล้วหวาน
อืม ค่ะ
เย็นเนี่ย
อืม
นี่ ต้นอบเชยเนี่ย
อบเชย
อ่า
อืม
เนี่ยต้มพะโล้ไม่ต้องไปซื้อเครื่อง
อืม อืม
นี่ต้นแมงดา
ค่ะ อ่า นี่แมงดานะคะ
อยากกินน้ำพริกแมงดาใบไปย่างไฟ
อ่าไม่ต้องไปใช้ตัวแมงดาแท้ๆ
อืม
อืม
ดูดู
อืม จริงด้วย
นะ มา
อ่า
นี่มะนาวไว้ออกดอกเอาลูกกับผงชูรสพ่นอย่าออกดอกเลยมันเนี่ย
ค่ะ ผงชูรสตัวเดียวเลยเหรอ
น้ำท่วมขอนไม้หนึ่งช้อนชาผงชูรสหนึ่งช้อนชาน้ำห้าลิตร
อ่า ค่ะ
สามวันพ่นสามวันพ่นมันก็ออกดอก
อ่า
นี่ปลูกผักมันบนต้นกล้วย
ค่ะ นี่
นี่ไงนี่เอาหัวหอมยัดอีกแล้วเนี่ยไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยอ่ะอืม
ไม่ต้องไม่ต้องใช้ดินไม่ต้องรดน้ำอืม ค่ะ
เนี่ยเสียบแต่ต้นนี้ออกลูกเป็นแก้วมังกร
อืม ค่ะ อืม
<laughs> มาเด้อ
โอ้แก้วมังกรคือโตแบบ
อืมปลูกอ้อยลำเดียวรวย
นี่เห็นไหม ไม่ต้อง ไม่ต้องปลูกเป็นหลายๆไร่ใช่ไหมลุง
น้อยปลูกแค่ต้นเดียว
ปลูกนี่ แค่อยู่ใน พี วี ซี
เนี่ยเดี๋ยว
ยาวสักห้ากิโลก็ได้นะ <laughs> นี่นะคะ
น้อย
โอ้ คือการทดลองของคุณลุงนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้จริงนะคะ นี่
อืมมาเดินตามมา
ไปค่ะ จ้ะ
เนี่ยลุงทำเป็นหมอดินเลยนะหมอดินอาสา
อ่า ค่ะ
ของจังหวัดนครนายก
อืม
ทำพวกปุ๋ยใช้เอง
อืม
อืม
นี่
ไม่ออกดอกก็ผงชูรสพ่น
นี่ต้นอะไรคะเนี่ย
ก็พุทธ
พุดอ๋อหูดอกดอกเยอะมากเลยอ่ะ อืม
ได้กินผงชูรสไง
ค่ะ อืม แล้วพวกสัตว์เออศัตรูพืชอ่ะคุณลุง
น้อย
ใช้อะไรอืม
ใช้ ถ้าเพี้ยนะใช้เครื่องแกง
ค่ะ อ่า
เครื่องแกงนี้ตำนะเลยแล้ว ถ้าหนอนแมลงนะใช้บอระเพ็ด
ค่ะ
พ่นมันมันกินแล้วมันขมมัน
อืม <chuckles>
ดินไม่ดีเอาถั่วเขียวปลูกโรยเลยเดี๋ยวมันขึ้นมาปรับปรุงบำรุงดิน
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ปุ๋ยหมักลด
อืม นี่ใช่ไหมฝรั่งในขวดใช่ไหมอ่า
นี่ไงผลไม้ในขวดอ่ะ
ค่ะ
อืม เข้าแต่เล็กๆ
นี่ ค่ะ อืมเข้าไปลูกเล็ก
เดี๋ยวมันอยู่ข้างในโตเร็วด้วยน่ะโรคแมลงเขาไปรบกวนไม่ไม่ได้
จ้ะ อืม ค่ะ
นี่ปลูกมะยงชิด
อืม
อยากกินมะยงชิดเอาเตยหอมปลูกไว้ที่โคนต้นมันเนี่ย
ค่ะ
อืมดมดู
จะทำให้หอมใช่ไหม ปราด
อืมต้นไม้ต้นเดียวออกลูกสิบเจ็ดอย่าง
อ่า นี่
ต้นไม้สังใช่ไหมออกลูกเป็นมะกรูด
ค่ะ ค่ะ
มะนาวส้มเจียงส้มเขียวหวานส้มเช้งส้มโชกุนส้มมือส้มตาส้มโอส้มชีส ส้ม
อ๋อ
เนี่ยมีสิบอย่าง
ตระกูลส้มทั้งหลายอะเนาะอืม
น่า เอามาสังเป็นต้นตอมัน
ค่ะ อืม
หากินเก่ง
อืม
ไป
ถ้าใครที่มาเที่ยวสวนคุณลุงก็อยากจะได้ต้นกล้ากลับไปก็
ได้เลยซื้อไปได้เลยครับขายไม่แพงเลย
ได้เลยเนาะเออค่ะ ค่ะ
นี่ครับบวบ
อ่านี่ โอ้โหบวบ
ไม่ยาวเชือกมัดเอาหินถ่วงเอาให้มันอ่ะ
นี่
ถ้าไม่ถ่วงมันจะงอเห็นไหม
อืม ค่ะ อืม อันนี้เราได้ได้ใช้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยเลยใช่ไหม
ไม่ครับ
อ่า โห คือเกษตรอินทรีย์แท้ๆนะคะ อืม นี่
นี่ที่ทำครับ
ค่ะ อืม
นี่ขนาดนี้ต้องใช้ก้อนหินเล็กก็นานงั้นมันดึงขาดเลย
จ้ะ นี่ถ่วงไว้นะอืม
อืมใช้ความโน้มถ่วงของโลกให้เป็นประโยชน์
ค่ะ อืมเดี๋ยวเขาก็จะดึงลงมาให้
เนี่ยเดี๋ยวมันจะเอาดึงยาวลงเลย
ให้ฝักของมันใหญ่ยาวมาก อืม
ถ้าไม่ถ่วงมันงอ
ค่ะ อืม นี่นะคะ ใครที่ เอ่อ ชื่นชอบปลูกผักสวนครัว เอาเคล็ดลับคุณลุงไปใช้ได้ <chuckles> ค่ะ
เออ มีทุกอย่าง
อันนี้นี่ มะม่วงหรืออะไรคะ
มายงทิพย์เหมือนกัน
อ๋อมะยงชิดหมดเลย
เออ นี่ไงวิธีทาบอ่ะ
ค่ะ
เอามาต่อมะปรางเปรี้ยวอย่างพระธาตุมะยงชิดเราก็ใช้รากของไอ้มะปรางเปรี้ยวมันหากินเก่งลูกทุ่ง
ค่ะ อืม อืมนี่คือการทาบมะยงชิดแล้วแล้วก็ขายกิ่งมะยงใช่ไหม
เนี่ยขายกิ่งอ่ะ ตัดแล้วก็นั่นแล้วก็ขายกิ่งห้าร้อยห้าร้อยครับ
ค่ะโอ้โห
โอ้ย
ไม่ต้องมารอขาย
น้อยไม่ต้องรอขายผล <laughs> ปีนึงมันออกลูกครั้งหนึ่ง
ขายผล <laughs> ค่ะ จ้ะ
มันรวยรวยช้านี้แหละทำได้ตลอดทั้งปี
อืม ค่ะ ถ้าเอาเอาไปปลูกเองนี่อีกนานไหมคะได้ ออกลูก
ปีเดียวปลูกปีเดียวก็ผงชูรสพ่นที่ใบมันอ่ะ
ปีเดียวออกลูกอืม ค่ะ
ออกดอกเป็นลูกเลย
อืม
เออ
ในนี้นี่คือ มะยมหมดเลยเหรอ
ใช่
อ่า
หมามุอินเดียกินแล้วมันคึกใช่
ทั้งคนทั้งไก่
เออเขาไปให้ไก่ชนกิน
<laughs>
วันนั้นมาจากนคร
จ้ะ
เหมาหมดเลยอ่ะ
อ่า
นึกเงินนึกว่ามันเอาไปกินเอง
อืม
มันถามว่าเอากินเองบอกไม่ใช่หรอกลุง
อืม
ผมเอาไปให้ไก่ชนมันกินวะ
อืมค่ะ และเคล็ดลับที่ทำให้คุณลุงแข็งแรงนี่ ยังไงดีคะความอารมณ์ดีป่ะ
อืม อืม อารมณ์ดีแล้วก็อยู่กับต้นไม้
อ่า จ้ะ
อากาศจะดีด้วย
อืม
นะ
อืม
ขายกิ่งพันธุ์เนี่ยทำออกเนี่ย
อืมฝากกำลังใจถึงคนที่อาจจะตกงานท้อแท้ในชีวิตค่ะคุณลุงว่า
โอ้ยเนี่ยนะครับใครที่ชมรายการอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าท่านเครียดหรือเกี่ยวกับอาชีพหรือว่าการทำมาหากินถ้าไม่ไม่ไม่มีอาชีพอะไรจะทำเนี่ยครับ
อืม จ้ะ
เอาตัวอย่างของลุงเนี่ยเอาไปทำได้เลยลุงไม่หวงหรอก
ค่ะ อืม
ครับเอาไปทำเถอะรับรองว่ามีอยู่มีกิน
อืม
อ่าแต่ไม่ถึงถึงขั้นรวยนะเอาแค่
อ่า
เราอยากกินอะไรเราก็ได้กิน
ปลูกกินเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
นะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมีเงินซื้อยารักษาโอ้ยอย่างเงี้ยพอแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะค่ะ
ชีวิตคนเราอยู่กันไม่ถึงร้อยปี
อ่า
ครับก็ตายจากกัน
ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะแล้วก็แบ่งปันความรู้เออแบ่งปัน่
ใช่อยู่ ใช
เมื่อเรามีแล้วก็แบ่งปันต่อเนาะอืม
อืม เนี่ยถ้าคนมาเที่ยวนะเขาเขาจะมาดูบอร์ด
ค่ะ อืม
พวกชาวบ้านนะ
นี่เนาะ นี่จะมีตารางเนาะอืม
เสร็จแล้วเขา เขาจะเอาของมาขาย
อ๋อ
พวกเป็นผักเป็นผลไม้เลยเนี่ยลุงไม่ได้เก็บค่าที่นะ
ค่ะ ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านชุมชนจริงๆนะคะอ่าคุณลุงเชิญชวนลูกหลาน ที่อยากจะแวะมาเที่ยวที่สวนศรียาเนี่ยค่ะ
ถ้าใครอยากมาเที่ยวสวนลุงนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับตามหมายเลขโทรศัพท์อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
อ่า ค่ะ
ศูนย์ สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ศูนย์ เก้า สาม
ค่ะ
นะโทรมาได้ตลอดนะครับแต่กลางคืนอย่าโทรมานะลุงนอนกอดป้าไม่ว่าง
ได้มาอืม อา <laughs> เออน่ารักมากสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
เออ